สายตาเธอบ่งบอก
นี่จ้ะโตโยต้า3ห่วง
เห็นใจกัน
นี่เครื่อง
อย่าหลอก
ใช้ได้เลยนะจ๊ะสตาร์ทติดบุ้มเลย
เธอรักใคร ไม่ต้องห่วงอย่าลวงฉันเล
ไม่ได้มีน้ำคันนี้ไม่มีน้ำมันเฉยๆแต่ไม่มีปัญหาอะไรใช้ได้
ย ถึงต้องช้ำใจตาย
โตโยต้า 3ห่วงคันนี้ทั้งคัน 25,000
ฉันก็พร้อ
นะจ๊ะถ้าจะเอาเครื่อง
มยอมตาย
อย่างเดียว
เพราะเป็นเธอ
20,000
อย่างไรทนได้
เนี่ย
เสมอ
เพราะฉะนั้นเอาไปทั้งคันเลยดีกว่า 25,000 นะจ๊ะ
ร้อง
รถมันก็ใช้ได้นะ
อย่าร้องไห้เสียน้ำตา
มีแม็ก เป็นแม็กด้วยนะ
หากเธอรักเขา ก็จงลืมฉัน
เนี่ยรถใช้ได้เลย 25,000 เองคันนี้
จะต้องหักใจ
สวยๆ เอาไปใช้งานได้เลยเนี่ย
ปวดร้าวทำไม ตัดใครสักคน
เติมน้ำมันขับได้เลย
มันในรักเดียว